ดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆตัวนี้เลยสำหรับคนวัยทำงานอย่างเรา
คือวัยทำงานนะทำงานหนักนอนน้อยนอนไม่ค่อยพอเหน็บชาก็มีบางครั้งบางคราวแถมร่างกายอ่อนเพลียค่ะ นี่เลยวันนี้เราก็ขอแนะนำเป็นดีมัลติวิตามินนะคะ ของแบรนด์ลิฟเนตนะคะ 1 ขวดเขาก็จะมี 30 แคปซูลเป็นสีขาวมุกแบบนี้ ทานง่ายแล้วก็มีสารสกัดมาให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B รวมประกอบไปด้วยนะคะ L-theanine นะคะ L-arginine นะคะ วิตามิน C วิตามิน premix นะคะ แล้วก็มี zinc วิตามิน D3 ทั้งหมดจะช่วยบำรุงระบบประสาทระบบสมองทำให้เรานอนหลับสนิทมากยิ่งขึ้นช่วยต้านสารอนุมูลอิสระเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะลดอาการอ่อนเพลียเมื่อยล้าแล้วก็ความเครียดต่างๆบำรุงสมองช่วยดูแลเรื่องความจำให้ดียิ่งขึ้นเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาตัวเองนะคะ ใครสนใจเราปักตะกร้าด้านล่างไว้ให้แล้วนะ มี 30 แคปซูลนะคะทุกคน สามารถทานตอนเช้าก็ได้หรือว่าก่อนนอนก็ได้นะคะ ช่วยให้เรานอนหลับสนิทเต็มตื่นพักผ่อนได้เต็มที่นะคะทุกคน ใครไม่มีไม่ได้แล้วนะ